ครับผม ตอนนี้ก็เดินทาง มาจากโรงซ่อมนะครับ ตามไอ้เจ้าโคมัสุตัวนี้มา ที่ซ่อมปั๊มกันแล้วครับ หลังจาก EP 1 2 ทำการ ประกอบปั๊มเข้าไปแล้วนะครับ ก็เลย ทำการประกบเรียบร้อยยก ขึ้นติดตั้งแล้วครับ ก็อยู่ทรงนี้นะครับออกมาทดสอบ การทำงานดู ก็ถือว่า โอเค การจูนก็ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับนี่ ครับนอกในครับแล้วก็ โซลินอยก็ฝั่งโน้นขันเข้าความแรงนะครับ สองตัวนี้ก็คลายออกเดิมๆ วัด pressure ดูเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับจากดังแวดแวดนี่ก็เงียบลง ระบบการเลี้ยว ซ้ายขวาโอเคแขนเข้าแขนออกยก boom arm เสี่ยแมนก็บอกโอเคเอาขนาดนี้เราพ่อใหญ่ นะครับ เนื่องจากว่า ถือว่าเป็นการ save ค่าใช้จ่ายไปด้วยนะครับเพราะถ้าจะ ซ่อมหมดเต็ม max นี่ก็หลายหมื่นนะครับน่าจะ30,000คูณ2ก็จะ60,000ถึง70,000ค่าใช้จ่ายของอะไรนะครับ ไอ้ตัวนี้เราก็ เปลี่ยนนิ้ว กับแผ่นร้อยนิ้วนะครับ บล็อก เพจก็แลบ หน้าแล้วก็มีเปลี่ยนลูกปืนตัวสำคัญนะครับลูกปืนปลายเพลาหัวท้าย ปรับแต่ง regulator ถือว่าทำทั้งสองอย่างนะครับแก้รั่วซึมในตัว แล้วก็แลบหน้าถือโอกาสเปลี่ยนนิ้ว แล้วก็แผ่นร้อยนิ้วไปเป็นการ save รักษา ป้องกันไม่ให้นิ้วขาดเกิดความเสียหาย ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับสำหรับค่าใช้จ่าย ทดสอบไปแล้วสักครึ่งชั่วโมงแล้วครับตั้งแต่เดินมาจากโรงซ่อมโน่นก็ ถึงตรงนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะครับผ่าน สำหรับไอตัวโคโมสุ รุ่น 5 ตัวนี้ ภารกิจตอนนี้ก็อยู่ที่ ก่อนถึงขอนแก่น ฝั่งกาฬสินธุ์ขอนแก่น อำเภอยางตลาดนี่แหละครับ ทางเข้าอำเภอ ช่องเม็กนี่แหละฮะ เสร็จภารกิจนี้ก็เดี๋ยวก็คงจะต้องไปช่วยฝั่งโน้นเลยแหละครับ วัดป่าค้อพอดีหลวงพ่อทำซ่อมปั๊มรุ่นนี้ไปแล้วก็มีปัญหา อำเภอฝั่งกันทะลักนั่นแหละครับอำเภอน้ำยืน ก็ต้องขอโทษ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ที่บางครั้งไปไม่ทันจริงๆครับ ตอบคอมเมนต์ก็ไม่ทันพอดีบางทีก็เหนื่อยจัดแล้วครับ อย่างวันนี้ก็เร่ง ซ่อมไป3 วันนะครับ ถอดวันหนึ่งประกอบวันหนึ่งแล้วก็เสร็จวันนี้ช่วงประมาณเที่ยงนะฮะ ถือว่าเป็นการปิดจ็อบไปแล้วล่ะครับ พอดีคนขับก็เลยไม่ได้ดูลีลาก็ถือว่าเร็วรุนแรงแล้วล่ะครับเลี้ยวได้อะไรได้ ปรับแต่งได้นะครับมาฝึกวิชาให้ลูกหลานด้วยนะครับเจ้าของรถก็เป็นช่างด้วย เราก็ถือว่าถ่ายทอดฝีมือให้ลูกหลานไป ช่างแมนครับช่างแมน <laughs> คนหนุ่ม น้ำมันตัวเดินนี่ก็โอเคนะครับดูให้เรียบร้อย ก็ออกงานได้แล้วครับ สำหรับไฟนี้คลิปนี้ของคันนี้ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ทักกันเข้ามา อาจจะตอบช้าบ้างนะครับฝากขอโทษด้วยครับ เจอกันไฟหน้าครับที่วัด ป่าค้ออำเภอกันทะลักไปช่วยหลวงพ่อดูหน่อยครับ หลวงพ่อประกอบปั๊มไปแล้วก็ทำงานไม่ได้ สำหรับไฟนี้ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับผม